ให้น้ำมันให้ขวดเดียวด้วยคนละขวด โอ้ยคนละขวดอะไรนะ เอาไปทำกับข้าวได้เลยได้เลย ใส่ถุงดีกว่าเนาะโอเค ขอบคุณครับคุณแม่ แล้วในถุงใส่แมสมาด้วย ฮะแมสใช้ต่อกันไม่ได้ เดี๋ยวติดลิฟต์ ขอบคุณครับโอ้โห มีน้ำใจยิ่งนักให้น้ำมันลูก ทำจากขนมมีเวลาว่างผัดกับข้าวนั่นแหละ ขอบคุณน้ำมันด้วยนะครับให้น้ำมันมานะพักหลังเริ่มอะไรเป็นอะไรแปลกๆมากขึ้นคุณแม่เนี่ยพอดูโซเชียลเยอะไง ขอบคุณครับ พี่ปาล์มไปนู่นแล้ว ขอบคุณครับอ่ะอีกกี่ท่านจ๊ะ อันนิดนึงนะ ให้ลืมแหวนโอ้แต่หอมไม่ลืมเนาะหอมไม่ลืมลืมแหวน ขอบคุณครับจ้าขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่จะคุณมากครับ ถ่ายรูปเปล่า ต้องให้เชิญต้องให้ชวน ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ มาโอ้ยเขาตั้งรอแล้วเขาตั้งรอแล้ว มาจ้ะ ขอบคุณครับเพลงมาได้เลยนะจ๊ะขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ